อ้าว นี่ยายอ่ำนี่ทำไมมานั่งเป็นลมอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย พี่เคสช่วยพี่อะพยุงยายอ่ำไปนั่งตรงนู้นปะ ได้ค่ะ
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
เอาชุดไหนดีเนาะ ชุดนี้ก็สวย ชุดนี้ก็สวย เออแล้วชุดนี้โอ้ชุดนี้สีดำวันนี้วันเกิดหลานไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่สีสดสด โอ้เอาสีแดงดีกว่าวันนี้วันเกิดหลานไม่เอา สีนี้เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ โอเค ใส่สีแดงไปงานวันเกิดหลานไปละ อุ้ยรีบลงไปดีกว่าถ่ายแล้ว
แม่คะ
เอ้า
ชุดนี้สวยหรือยังคะ
โอ้โหบีสวยมากเลยค่ะลูก เหมาะกับเป็นเจ้าของงานวันเกิดเลยนะคะเนี่ย สวยจริงๆเลยชุดนี้
ว้าว ลูกโป่ง
เป็นไงคะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
แม่สั่งมางานวันเกิดหนูโดยเฉพาะเลยนะลูก
โอ้ขอบคุณค่ะแม่
อ๋อและมีอีกอย่างค่ะ เซอร์ไพร
โอ้
ส์
iPhone 12
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ หนูอยากได้อยู่พอดีเลย ขอบคุณค่ะแม่
ชอบใช่ไหมลูก
ชอบค่ะ
สวยนะลูกนะสวยค่ะ ชอบไหม
บีออน
อ้าวแม่จะออกมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนบีเขาก็มากันแล้ว
แม่จะออกมาร่วมงานวันเกิดบีด้วยอ่ะ
อ้าวสงสัยเพื่อนบีจะมากันแล้วลูก ไปดูสิ
ค่ะ
อ้าวแม่ ยังยืนทื่ออยู่ได้ เข้าไปในห้องได้แล้ว แล้วก็อย่าออกมาเดินเพ่นพ่านเกะกะแถวนี้นะ
เออออน โอ๊ยจะไปไหนกันเหรอลูก
แหมแม่ก็จะออกไปข้างนอกนะสิ ถามอยู่ได้
เออดีเลยงั้นแม่ขอติดรถไปวัดด้วยนะ
จะไปได้ยังไงออรอไม่ได้แล้วนะเนี่ย จะไปวัดชุดก็ยังไม่เปลี่ยน ไม่ทันหรอกแม่ ไปกันเถอะบี
แม่คะ เราไม่รอยายเหรอคะ
โธ่บี กว่ายายอ่ะจะเปลี่ยนชุดอ่ะ เราก็จะไม่ทันหนังรอบเที่ยงอ่ะสิลูก อ๋อแม่ ถ้าหิวอ่ะ ก็หาอะไรกินเองเลยนะ ไปบี
ค่ะแม่
โอ้ยหิวจัง ไปหาอะไรกินสักหน่อยดีกว่ามั้ง โอ้ยไม่มีอะไรเลย เฮ้ยมาม่า มาม่า โอ้ยหิว โอ้ย โอ้ย อืม ไม่มากันอีก โอ้ย โอ้ย ปวดหลัง ยังไม่มากันอีก โอ้ยเหนื่อย โอ้ยปวดหลังจัง โอ้ยยังไม่กลับกันอีกเนาะป่านนี้แล้วเนี่ย ปวดหลัง มากันแล้วเออ
ไปเข้าบ้านลูกไป
ค่ะ
กลับมาแล้วเหรอออนลูก
อ่ะแม่ถ้าไม่กลับมาจะเห็นออนอยู่ตรงนี้เหรอแม่นี่ก็ถามอะไรแปลกๆ
เออซื้ออะไรมากินบ้างล่ะลูกแม่หิวอ่ะ
อ้าวก็ออนบอกแล้วถ้าแม่หิวก็แม่ก็ไปหาอะไรกินเองสิและเนี่ยก็เป็นข้าวเย็นสำหรับบีกับออนไม่ได้ซื้ออะไรมาเผื่อแม่หรอก ถามอยู่ได้จู้จี้จุกจิกไปบี มาแล้วค่ะของโปรดที่บีชอบนะลูก
โอ้
นี่ปลาแซลมอนแล้วก็เฟรนช์ฟรายทานเยอะๆเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะแม่
หิวไหม
หิวค่ะ
กินเลยราดซอสด้วย นั่นแหละ
อืม
เก่งมากทานเยอะๆลูก
อืม อร่อยมากๆเลยค่ะแม่
ก็แม่รู้ว่าบีชอบไหมคะแม่ก็เลยซื้อมาให้หนูกินไงอ่ะเดี๋ยวแม่ป้อนเฟรนช์ฟรายเนาะ กินไง อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินเยอะๆนะลูก
เคสร้านอาหารที่หน้าปากซอยอร่อยมากๆเลยเนาะ
ใช่พี่ฝ้ายตอนนี้หนูอิ่มมากเลย
วันหลังต้องไปกินอีก วิ เคส นั่นใครเป็นอะไรอ่ะ ไปดูกันหน่อยไหม
ค่ะค่ะ
อ้าว นี่ยายอ่ำนี่ทำไมมานั่งเป็นลมอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย พี่เคสช่วยพี่อะพยุงยายอ่ำไปนั่งตรงนู้นปะ
ได้ค่ะ
นั่งตรงนี้ก่อนค่ะ ยาดมอยู่ไหนเนี่ย ยาดมค่ะยาย ยายอ่ำเป็นไงบ้างคะเนี่ยโอ้ย ทำไมถึงมาเป็นลมอยู่แถวนี้เนาะ แล้วนี่ คุณออนไปไหนเนี่ยอุ้ยไม่มาดูยายเลยอะ เฮ้ยยายอ่ำฟื้นแล้ว
อืม
ยายอ่ำคะยายอ่ำเป็นอะไรคะทำไมมาเป็นลมอยู่แถวนี้
สงสัยยายไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
แล้วพี่ออนไม่อยู่บ้านเหรอคะ
เขาไม่อยู่ ที่บ้านเลยไม่มีอะไรกิน
อุ้ย
อืม
เป็นไงบ้างคะ
ยายเราเนี่ยขี้ลืมจริงๆเลย ดูสิแม่ต้องออกมาซื้อน้ำหวานเองเลย ร้อนก็ร้อน
วิ นั่นพี่ออนกับหนูบีนี่เคสเอายาดมให้คุณยายดมก่อนเดี๋ยวพี่ฝ้ายมา
ค่ะ
พี่ออนพี่ออนหนูบีหนูบี
อ้าวน้องฝ้ายมีอะไรคะ
ก็ยายอ่ำแล้วสิคะเป็นลมอยู่ตรงโน้นนะคะ
อ้าวแม่นี่นะมาเป็นลมอะไรแถวนี้เนี่ย แล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไงอายเขา
อะไรกันแทนที่จะเป็นห่วงแม่ว่าเป็นอะไรดันมากังวลว่าคนอื่นเขาจะมองยังไงนี่ฉันถามพี่ออนจริงๆเถอะพี่อย่าปล่อยให้แม่มาเป็นลมอยู่แถวนี้ได้ยังไงคะ
อะไรอะฝ้ายเธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
งั้นพี่ออนตามฝ้ายมานี่ค่ะ ช้าสิพี่ออนก็ดูสิคะคุณยายอ่ำอ่ะมานั่งเป็นลมอยู่ตรงนี้แกบอกว่าไม่ได้ทานข้าวมาทั้งวันทำไมพี่ออนทำอย่างนี้ล่ะคะ
พี่ฝ้ายมาว่าแม่หนูแบบนี้ทำไมคะ
หนูบีขาหนูก็ดูสิคะว่าแม่หนูทำยังไงกับคุณยาย
ก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่คะ แม่ก็ทำแบบนี้มาตลอด
ยายบลี
หนูยังคิดอยู่เลยค่ะ ว่าตอนแม่แก่และถ้าหนูมีลูก หนูจะรักลูกให้มากๆเลยค่ะ เหมือนที่แม่รักหนูไงคะ
โอ้จ้าลูกขอบใจมากนะน่ารักที่สุดเลย
<laughs> แต่ว่าแม่ต้องดูแลตัวเองนะคะ เพราะหนูคงไม่มีเวลาดูแลแม่หรอก
อ้าวทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ก็หนูทำตามแม่ไงคะ
เห็นไหมพี่ออนพี่ออนทำตัวยังไงพี่ออนก็ได้อย่างนั้นไปค่ะคุณยายเดี๋ยวหนูพาไปหาหมอเอง
บีพูดแบบนี้แม่ผิดหวังในตัวบีมากเลยนะ
อ้าว นี่หนูผิดตรงไหนคะ หนูก็ทำตามที่แม่ทำไงคะ
กรรมสมัยนี้มันเร็วกว่า 5G อีกนะคะพี่ออนกลับเนื้อกลับตัวตอนนี้ยังทันนะคะจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบีเขาด้วยฉันก็เตือนได้เท่านี้ละค่ะไปกันเถอะค่ะคุณยาย
อ้าวแล้วนี่จะพาแม่ฉันไปไหน
ก็พาไปหาหมอนะสิคะ ถ้าให้ฉันเดานะสองตาพี่อ่ะคงไม่เคยแลยายอ่ำเลยฉันจะพาคุณยายอ่ะไปตรวจสุขภาพไม่รู้ว่าขาดสารอาหารอะไรบ้างหรือเปล่าร่างกายคนแก่ยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงด้วย
อย่าเลยยายไม่มีตังค์
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณยายเดี๋ยวหนูออกให้ค่ะเรื่องแค่นี้เอง
เออเดี๋ยวก่อน
อะไรอีกล่ะคะคุณพี่ ถ้าพี่ไม่ทำอ่ะ ก็เรื่องของพี่
คือพี่อยากเป็นลูกเดี๋ยวพี่ดูแลแม่ของพี่เอง แม่บรีมันเป็นหน้าที่ของลูกที่แม่ต้องทำน้องฝ้ายขอบคุณมากนะที่ช่วยเตือนสติพี่ แม่คะ ออนขอโทษนะคะ ออนไม่เคยดูแลแม่เลย ทั้งๆที่แม่คอยดูแลออนมาอย่างดี ยกโทษให้ออนด้วยนะ ออนมันอกตัญญู ต่อไปนี้ ออนจะดูแลแม่เป็นอย่างดี เหมือนกับที่แม่คอยดูแลออนนะคะ
จ้าลูกแม่ไม่เคยโกรธลูกเลยออน
ดีแล้วค่ะพี่ออน ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะ บลีจำไว้นะ หนูต้องดูแลแม่ แล้วก็รักยายให้มากๆนะจ๊ะ
ค่ะพี่ฝ้าย ต่อไปนี้หนูจะดูแลแม่แล้วก็ยายเป็นอย่างดีค่ะ
ขอบใจมากนะพี่ ขอโทษนะคะแม่
อืมจ้า